ไปให้มัน
โอ้โห
โอ
อดได้ป้ลา
เปิงกะมันได้
มาป้าสอง
มัน
หันโตอุ๊ยอุ๊ย
มันหันโต
ตอนนี้
โอ้บต้องท้ายแล้ว
วิดีโอนี่
เอา
ตอนนี้จะจอมมาอีกแล้วครับอือจอม นี่นะครับจอมมาแล้วครับ ตอนนี้ขอความเงียบๆเลยนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวปลาก็กินแล้ว
ที่คือเนาะ
ครับเนี่ย ครับ เนี่ย
โอ้ หมดก่อน
ตอนนี้นะครับไส้เดือนจะหมดแล้ว โอ้ นี่ครับเงียบหน่อย เดี๋ยวเนี่ยปู ปูตายโอ้โหกล้ามโตจัง โดยโตล่ะ ดู ฮะ
ใส่หมวก
ไม่ใส่ก็ได้ แล้วนี่นะครับ จอมยังไม่ได้สักตัวได้แต่ปูสองตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ขอไปดูสภาพแวดล้อมก่อนระหว่างรอการตกเบ็ด นะครับ อันนี้ก็คือทุ่งนานะครับไม่ใช่หญ้านะครับ เป็นไงข้าวสูงไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ข้าวสูงแค่นี้นะครับ สูงไหมฮะ ไปดู ดูอากาศสดชื่นหน่อย นั่นคือโรงงานกาแฟนะ นู่นนะเห็นไหมตรงนู้นนะเห็นไหมที่ผมชี้ตรงนู้นเนี่ย ผมจับมันได้ด้วย ลองดูนะฮะ ตอนนี้ครับผมขอเขาบอกว่าเขาจะไปดูอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมขอไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะโกลงไปงมแล้ว อืม ไม่รู้ว่าเจ้าของคลิปจะเป็นยังไงครับ เจ้าของคลิปก็ลงไปงมแล้ว เจ้าของคลิปตอนนี้ก็ กำลังขึ้นมาครับ เจ้าของคลิปลงไปงมปูนะครับ เห็นปูหนึ่งตัว รอดูปูหน่อย ตอนนี้ปูตัวแค่นี้นะ ตอนนี้มันหนีบยูโดนะ ยูโดไปเก็บ ยูโดดีนะกะตัวนี้ ปูตัวนี้มันหนีนะครับ โอ้โหตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย ปูน ปู
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้อีกแล้วตัวใหญ่อีกด้วย ตอนนี้ครับจะเอาไปใส่ถุงแล้วครับ นะโก ดูปูหน่อยตัวผู้ว่าตัวเมีย
ผู้
ตัวผู้
ตัวผู้มันจะเป็นอีนะเนี่ยถ้าตัวแม่มันจะเป็นชีชีเลยเดี๋ยวมันจะก็
แล้วตัวแม่มัน
มาขอก็คิวอ่ะไม่ขีดขีดไปเลยอ่ะ มันจะแบบนี้เนี่ย
ตอนนี้นะครับกำลังเอาไปใส่ถุงแล้วได้ปูทั้งหมดสี่ตัวแล้วตอนนี้
ไทยติปูนี่กะ
ตอนนี้นะโกกำลังดึงกีมออกกัน ครับ
เราไปพอเบ็ดหรือยังอ่ะ
ตอนนี้ปูตกแล้วครับตอนนี้โอ้โหปูตก ไหนขอดูปูในนี้หน่อย โอ้โหมา ได้สี่ตัวเองนะฮะ นะโกไปจับตัวเลยเดี๋ยวจะอันนี้ดูแลปู
มาไว้นี่เลย
มาเตย มาก็มีอากาศนะ
ดีดีกว่า
ดูปูก่อนนะครับ ยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันกำลังจะทำอะไรกับให้ถุงขาดนะครับมัน กำลังจะทิ่มให้ถุงขาดนะครับตอนนี้มันจะออกมาแล้ว ผมก็พยายามที่จะ เฝ้าให้เจ้าของคลิปอยู่นะครับนั่นไงครับเจ้าของคลิปอยู่นู่นครับเสื้อแดงครับ
เล็กกินหมดเลยละ
ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยนะโก
เออผูดไตออก
นะโกดูหน้าหน่อย
ดีครับ
เออถ้าขายกล้อง ตอนนี้กำลังเอาไส้เดือนใส่ไส้เดือนใกล้หมดแล้วดู
โต๊ะปูดไตออก ฟิว
ได้เลย
ดูแลปู
ตอนนี้ ตอนนี้เจ้าของคลิปบอกให้ดูแลปูเจ้าของคลิปบอกให้ดูแลแล้วไอ้ปูตัวนี้มันก็เก่งกาจมาก
กาดกะ
ตอนนี้มัน จะออกมาแล้วเจ้าปูน้อย
ก็ ปักที่มันเข้าโตเนี่ย
ตอนนี้นะครับมันเข้าไปที่เดิมแล้วตอนนี้มันจะชอบออกมาก็เพราะปูมีเยอะ ทำอย่างนี้ ตอนนี้พยายามมาออก แล้วก็ต้องดันขามันเข้าไป หืม ตอนนี้เจ้าของคลิปก็จะลงไปอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้เจ้าของคลิปก็ลงไปแล้วครับคนที่เป็นเสื้อแดงนั่นนะครับ มีคนมาอีกแล้ว ตอนนี้ปูหยุดแล้วนะครับไม่อยากออกแล้ว เพราะปูไม่อยากแล้ว ปูออกอีกครั้ง นี่นะครับไปแล้ว เสียงพูนี่มันไข่หอยเชอรี่นี่นะ ดูไข่หอยเชอรี่ตรงนี้ สีชมพูนี่เนี่ย มาดูน้ำตกอีกครั้งนะครับ แล้วมันก็จะไหลไป นู่นไปที่เขายืนกันนั่นเพราะเขากำลังจะปูเจ้าของคลิปก็ลงไปอีกแล้ว เจ้าของคลิปลงไปอีกแล้ว ลงไปดูลงไปดู เจ้าของคลิปงมปูนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปดูขอไปดูปูใน นั้นก่อนถ้าออกมาก็แปลว่า ปูตัวนั้นยังดื้ออยู่ฮะ ปูไม่ออกมาแล้วครับตอนนี้ไม่เชื่อก็ดูครับ มีคนเรียกให้ผมไปตรงนู้น เพื่อจะมีปูอีก วันนี้งมปูได้เยอะกว่า วัน ขอพาแค่นี้บ๊ายบาย นะใช่
โอ้
นะใช่แล้วนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นะใช่แล้วปูมันออกมาด้วยที่ไงเห็นมันมันออกมา สองสอง
เอา
อืม
เอารถถีบ
อื
จอดบนถนนนั่นน่ะ ค่ารถถีบมาลุ่มให้หน่อย
ม
ไป
เอาไปเนี่ย นะจ๊ะ อืม อืม
ค่ารถถีบมาหน่อยไป
อืมอืม
รถมันจะ เปิ่นสวนมานัก ไป มันเจอรถถีบอยู่ด้วย
ก็มันแดดห้อน
นายลงมาเลย งานเหรอ
แล้วแล้วครับ ในท่านมีคนในดงเหรอ
มีกะ
ใครบ้าง
ลุงอย่างลุง
ลงไปเจอ
นี่เนาะเดินไปกับถึงแล้ว
อ๋อ
ป่ะอยู่โดมใส่หมวกเห็นนี่
ก็ฟิวก็มาใส่หมวกไงนี่
เงาผลปลูกผักกาดตัวนะ ผลปลูกผักกาดตัวอีก ผักกาด
อากาศ
ละเบ็ด
มันเป็นยังไง
ครับ พาเด็กๆมาเดินทุ่งครับ
ก็เป็นเชง เชื่ออะไรกูพูดอะ
ก็ไปไหนแฮม
เป็นหลุมเหรอ
มีโมงที่มัน ว่าจะมีป่าไหนแฮม
ไปแล้วหัวน้องเขาเป็นหลุมเนี่ย
เดี๋ยวยกเหรอ ยกเหรอ ไส้เดือนหายแล้วไง
หมดแล้ว นี่เนี่ย เนาะ
มันเล็ม จนว่า ดูอยู่ห้างก่อนอยู่ห้างก่อน ใส่แหมน้อย ใส่แหมล้อม มันขอมันใหญ่ มันขอมันใหญ่และปลา ปลานี่มันน้อยเดียวเนี่ย นี่มันหายไว้ว่อง ได้แต่ปูครับ
ตอนนี้กัดได้ด้วยนะครับ
ต้มคาย
เก็บเลย ตอนนี้นะครับดูนี่ตัวอะไรท่านผู้ชม
แมงป่อง แมงก็ แมงป่องก็ว่า ฮะ
คุยอะ
โอ้จัดง่ายเหมือนกันนะ
มานี่เนี่ยเข้าไป เข้าปลาเหรอ
เฮ้ย
ไว้มันเข้าไปในตู้ ปลาก็ น้องนี่หนู นี่หนู
ไหน
เออ บัจจะบ้านที่ว่านี่มันไหลเข้าไปในปุ่น
ปลาอันนี้มันจะอยู่ในทุ่ง
อ๋อจ้ะ เนี่ยเนี่ยเอาไปเดินอยู่เนี่ยเมื่อกี้ เดี๋ยวหันเนาะ
อันน่ะ ปลาน้อยมันปากมันจะใหญ่ เนี่ยปลาออกแถวนี้นักขนาด มีแต่ปูครับ